ครับสวัสดีครับผม pachill Channel นะครับ เมื่อกี้ไปเดินชมตลาดแล้วก็รู้สึกหิวนะครับก็เลยมาหา ร้านส้มตำทานนะฮะก็สั่งไก่มา สามไม้นะครับแล้วก็มี นี่เป็นแกงเห็ดนะครับผม นะดูหน้าตาน่าทานนะ แต่ก็ยังมียังมีส้มตำกับกับลาบนะครับ ก็ ผมก็เลยถ่าย อาหารนะมา ให้พวกเราดูก็แล้วกันนะครับ
อะไร
มาแล้วครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นน้ำตกนะครับน้ำตกหมู จานใหญ่มากนะ น่ารับประทานมาก มีผักด้วยนะฮะมีแตงกวา มี อะไร โหระพา มาฮะส้มตำนะครับนี่ตำไทยนะครับผมสั่งตำไทยไว้ แล้วก็เดี๋ยวมีตำหอยดอง อีกจานหนึ่งโอ้โห จานใหญ่มากเลยอะ
ไปไหน
เดี๋ยวผมจะอธิบาย ที่ตั้งร้านไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ก็อยู่ตรงไวยชัยสามอำเภอหลังสวนนะครับ นี่ครับมาจานนะตำหอย จานใหญ่มากนะครับผม ไม่รู้จะทานหมดหรือเปล่า ครับนี่ครับเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะฮะ มีตำถาดมีตำผลไม้นะครับ ลาบแล้วก็แกงเห็ดแกงเห็ดอร่อยมากครับ ก็ตรงนี้ก็อยู่ระหว่าง ทางเข้าตลาดหลังสวนนะครับกับตลาดไวยชัยสามที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับถ้า มีโอกาสก็มาชิมได้นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ อ่า เกือบสองทุ่มนะครับ เกือบสองทุ่มก็ยังไม่ปิดนะ พี่ตรงนี้ปิดกี่ทุ่มฮะ ปิดกี่ทุ่มครับ อืม ปิดประมาณสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งนะฮะ โดยประมาณ ครับ นะฮะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ โอเคนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนที่อำเภอหลังสวนนะครับ ช่วงนี้ผมเนี่ยฮะจะวนเวียนอยู่ที่หลังสวนเนี่ยฮะ ไม่ได้ไปไหน ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆกันแล้วกันนะฮะ เผื่อเพื่อนมีโอกาสมาเที่ยวที่หลังสวนนะฮะ ก็โอเคนะครับ ร้านส้มตำ ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ pachill Channel ครับผม